สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสวัสดียามมื้อเช้าจ้า เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ประเทศญี่ปุ่นมาฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าเด้อจ้า สิบเอ็ดโมงเช้าประเทศญี่ปุ่น เห็นดอกสีชมพูนั่นบ่จ้า สีชมพูเล็กๆข้างหลัง ตอนนี้ก็เต็มทงนาเลย ดอกนี้มีชื่อว่า ดอกเร็งเกเนาะจ้า เร็งเกภาษาญี่ปุ่น ดอกเร็งเกกะจะเกิดช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้า ก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ ดอกไม้นี่เพิ่นก็จะเกิดขึ้นก่อนที่ชาวไร่ชาวนาประเทศคนญี่ปุ่นเขาเจ้าจะลงไร่ลงนาจ้า พอดอกนี้บานเต็มแล้วก็ในไร่ชาวนาเพิ่นก็สิเตรียมตัวลงไร่ลงนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอดอกนี้ยุบหรือว่าหล่นหมดแล้ว ชาวนาเพิ่นก็สิลงไถหว่านจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมทุกคน เป็นป่าเลย
มา มาเบิ่งใกล้ใกล้จ้าพ่อแม่พี่น้อง ดอกเพิ่นก็จะเป็นตะมุตะมิสีชมพูจั่งซี้ล่ะจ้า งามบ่